นิทานอีสปก่อนนอน เรื่อง สุนัขจิ้งจอกกับลา กาลครั้งหนึ่งสุนัขจิ้งจอกกับลาเป็นเพื่อนรักกัน วันหนึ่งสุนัขจิ้งจอกเดินหลงเข้าไปในถ้ำของสิงโต มันรู้ว่าสิงโตจะต้องจับมันกินเป็นอาหารแน่ๆ สุนัขจิ้งจอกจึงกล่าวอ้อนวอนกับสิงโตว่า ได้โปรดอย่ากินข้าเลย ถ้าท่านไว้ชีวิตข้า ข้าจะนำลาอ้วนเนื้อแน่นมาให้ท่านเป็นอาหาร เมื่อสิงโตได้ยินข้อเสนอเช่นนั้น จึงปล่อยสุนัขจิ้งจอกกลับไป หลังจากนั้นสุนัขจิ้งจอกจึงพาลากลับมาให้สิงโตตามสัญญา เมื่อทั้งสุนัขจิ้งจอกและลามาถึง สิงโตจึงพูดกับทั้งสองไปว่า เจ้าลาโง่เอ๋ย สหายของเจ้าช่างรักษาคำสัญญานัก แต่โชคร้ายสำหรับเจ้าเสียจริง ที่คำสัญญาของมันกลับเป็นสิ่งหลอกลวงเจ้ามาที่นี่เพื่อเป็นอาหารของข้า เมื่อพูดจบสิงโตก็กระโจนเข้าไปขย้ำคอของเจ้าลาและสุนัขจิ้งจอกทันที นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า มิตรไม่ดีอาจนำพาเราไปสู่หายนะได้